ที่เห็นอยู่นี้คือสภาพเดิมของคลองส่งน้ำที่สร้างในรูปแบบคางหมู ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนาลุ่มน้ำกล่ำสำนักชลประทานที่ 7 กรมชลประทาน สถานีสูบน้ำ P2 บ้านโพนแพง ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำได้มีการร้องขอปรับปรุงคลองส่งน้ำแห่งนี้ใหม่ เนื่องจากชำรุดทรุดโทรมโดยกรมชลประทานได้อนุมัติงบประมาณกว่า 29 ล้านบาท ปรับปรุงคลองส่งน้ำในรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่าแบบ U-shape
ก็สถานีสูบน้ำ P2 ณ บริเวณนี้นะครับก็จะมี รูปแบบของการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับเรามีเครื่องสูบน้ำ3เครื่องนะครับ อัตราการสูบประมาณ 0.25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับจำนวน3เครื่องแล้วก็จะมีคลองส่งน้ำทั้งหมด3สายนะครับ มีคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวานะครับบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ความยาวประมาณ 1,920 เมตรนะครับสมาชิกก็จะ เสนอความเห็นว่าอยากจะเปลี่ยนลักษณะคลองให้เป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นส่งน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับลดการสูญเสียน้ำให้มากขึ้นนะครับ ก็เลย หารูปแบบกันออกมาก็จะได้ รูปแบบที่นำเสนอก็คือเป็นลักษณะที่เห็นอยู่ณตรงนี้ครับเป็นรูปลักษณะเป็นรูปตัว U หรือทางศัพท์ทางด้านวิศวกรรมชลประทานเขาเรียกว่า U shape นะครับ ซึ่งก็จะมีที่เห็นนี้ก็จะมีก้นกว้างประมาณ 80 เซนนะครับความสูงประมาณ 1.30 เมตรนะครับ ข้อดีของตรงนี้ก็คือ 1 ลดการสูญเสียของน้ำนะครับแล้วก็ทำให้ส่งน้ำได้เต็มประสิทธิภาพน้ำใช้น้ำแบบทุกหยดได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
นายอนัทพลิ้มผลประธานคณะกรรมการกลุ่มบริหารการใช้น้ำห้วยแคน
แยกๆก็คือ3 สาย คือสาย
P2 บอกว่า
INC LNC
แต่ก่อนเกษตรกรที่นี่ทำนาแค่ปีละครั้ง พอมีคลองส่งน้ำจึงสามารถทำนาได้ปีละ2 ครั้ง และมีรายได้เสริมจากการปลูกพืชใช้น้ำน้อย คนในชุมชนมีความสุข มีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น โดยปัจจุบันมีกลุ่มบริหารการใช้น้ำห้วยแคน P2 ที่มีสมาชิก 234 คนร่วมบริหารจัดการน้ำโดยชุมชน มีการประชุมร่วมกับกรมชลประทานปีละ2 ครั้ง เพื่อประเมินความคืบหน้า สะท้อนปัญหา และหาแนวทางแก้ไข โดยสมาชิกทุกคนพร้อมที่จะดูแลรักษาคลองส่งน้ำอย่างเต็มกำลัง
เป็นพระ มหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 ท่านต่อยอดลงมาให้พระสงฆ์นิกรของท่าน ได้มี น้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภคตลอดปีตลอดไปครับ เรื่องการ ดูแลรักษานะครับ ก็ผมเคยพูดตลอด เวลาเราประชุมหรือว่าเราพบกันกับสมาชิกนะครับ ว่า ให้รัก คลองส่งน้ำเหมือนกับของเราเองนะครับ มันไม่ได้ มีงบประมาณง่ายๆที่จะมาสร้างให้ฉะนั้นแล้ว ถ้าเราหวงแหนเรารักของเราเองเหมือนของเราเอง ของสิ่งนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดไปนะครับ
ระบบคลองส่งน้ำที่ดีถือเป็นส่วนสำคัญด้านการกระจายส่งต่อน้ำไปสู่พื้นที่การเกษตรอย่างทั่วถึงและคุ้มค่า ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการไปได้กว่าครึ่งทางแล้ว และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2565 ทันต่อความต้องการใช้น้ำของเกษตรกร กรณีเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง ซึ่งนอกจากตัวอาคารส่งน้ำแบบ U-shape แล้ว ในงบประมาณนี้ยังครอบคลุมถึงการปรับปรุงถนนโดยรอบ ซึ่งอนาคตจะปรับเป็นถนนลาดยางเพื่อความสะดวกปลอดภัยในการสัญจร เป็นประโยชน์กับเกษตรกรใน 2 หมู่บ้าน 280 ครัวเรือน ที่ร้อยละ 95 ใช้พื้นที่ทำการเกษตรปลูกข้าว ให้มีน้ำเพียงพอหล่อเลี้ยงผลผลิตต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ประยุรรัตน์เข็มทิศ NBT อีสาน รายงานจากจังหวัดนครพนม